รีวิวตัว SKINTIFIC ตัวนี้นะคะ วันนี้ถ้าเกิดหนูนาลงคุชชั่นตัวนี้ทั้งวัน เอฟเฟกที่ได้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ประสิทธิภาพมันจะขนาดไหน มันจะทนอยู่บนหน้าได้ 12 ชั่วโมง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่โทนเนอร์นะคะ ปรับสภาพผิวให้พร้อมในการที่จะบำรุงแล้วก็แต่งหน้าต่อไปเลย ใช้โทนเนอร์อะไรก็ได้นะสำหรับหนูนาเป็นคนผิวมันนะก็จะใช้สูตรแบบว่า oil free oil control อะไรอย่างนี้นะคะ ของ Smooth E แล้วก็มาบำรุงนะคะไฮยาของ Clear Nose นะคะ หมดเป็นซองที่ร้าน เปิดซองใหม่ ใช้หมดไปแบบเยอะมากๆ มันค่อนข้างเป็น pre makeup ที่ดีมากๆนะคะสกินแคร์อันเนี้ยมันเบาแล้วก็ซึมเลย แล้วก็อากาศร้อนมากนะคะ อย่าลืมกันแดดนะ ก็ใช้กันแดดของหนูนาชอบใช้มิซูมิมาก เพราะว่ามันแบบเบาแล้วก็ไม่ทิ้งคราบ ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วเดี๋ยวจะมาทาอีกรอบนึงบางๆนะคะ รอบแรกลงเป็นพื้นเบาๆแล้วก็รอบสองก็ค่อยมาลงอีกทีนึงให้ มันได้ปริมาณที่แบบบนหน้าคนที่จะมีกันแดดเยอะนะ เห็นไหมแป๊บเดียวซึมเลย ทาลิปบำรุงนะคะ อันนี้เป็นของมิซูมิ ป้องกัน UV ประเด็นคือหนูนาไม่ได้แบบคาดหวังกับลิปที่ป้องกัน UV ขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามิซูมิอันนี้นี่คือทาแล้วปากนุ่มมาก เห็นอย่างนี้คือหนามากเลยนะ คือเนื้อเขาค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้วอะเรากลับมาลบตรงเนี้ยแล้วก็ทาปากคือปากจะนุ่มดีพร้อมแบบเอาลิปลงปากหน้า เนื่องจากวันนี้เราจะมารีวิวคุชชั่นตัวนี้นะคะ SKINTIFIC นะคะ ตัวนี้เนี่ยเห็นคนใช้เยอะมาก แล้วก็มีสกินแคร์ภายใต้แบรนด์เขาเยอะมากนะคะ หนูนะก็เลยอยากจะเอามารีวิวกันนะคะ packaging ก็คือดูดีมาก rose gold เปิดมาก็มีพัฟ ที่เป็นรูปหยดน้ำแบบนี้นะคะ ซอกซอนชอนไชตามจมูกตามซอกต่างๆได้นะคะ ก็เป็นกระจกที่มีซีลอยู่นะคะ เบอร์ที่หนูนาใช้เนี่ย เป็นเบอร์ 03 นะคะ Petal เดาๆเอา ตามคำเคลมของเขานะคะ คือเขาบอกว่าเป็นคุชชั่นที่สมบูรณ์แบบ ช่วยปรับผิวของคุณให้สวยสมบูรณ์ ด้วยการแตะเพียงครั้งเดียวเท่านั้น โดยซิลิโคนนาโน cross polymer 0.25 ไมครอนทำให้เนื้อบางเบา แล้วก็มาพร้อมการปกปิดสูง ให้ผิวดูสมบูรณ์แบบไร้ที่ติด้วยเทคโนโลยี Raincoat Protective Film ปกป้องคุณจากความมันและน้ำทำให้ผิวสวยยาวนานถึง 12 ชั่วโมง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าตัวคุชชั่นนี้จะอยู่บนหน้าหนูนานานเท่าไหร่นะคะ อุดมไปด้วยส่วนผสมของ ceramide 5 เท่า centella และกรดไฮยาลูโรนิก มี SPF 35 PA 4 บวก ผสานเทคโนโลยี Ruby Cell Puff ทำให้คุชชั่นช่วยหายใจขณะที่ใช้ทาคุชชั่นอยู่ มีทั้งหมด 7 เฉดด้วยกันนะคะ สีหนูนาก็จะแบบกลางๆนะคะ ผิวประมาณ NC 25 นั่นแหละค่ะ คือตามคำเคลมของเขาก็คือบางเบาแต่ปกปิด สวยนาน แล้วก็บำรุงป้องกันผิวจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ ปริมาณ 11 กรัม เดี๋ยวเราจะมาลองดูเนื้อกัน ขึ้นมาก็จะได้เนื้อคุชชั่นเยอะทีเดียวนะคะ เนื้อค่อนข้างเบาแล้วก็เนียนไปกับผิวได้ดีมาก ค่อนข้างเป็นสีผิวหนูนาเลยนะ ใครที่เป็นสีผิวประมาณหนูนานะ แต่หนูนาว่ามันเข้มไปนิดนึง แต่หนูนาโอเคแล้ว เพราะว่าหนูนาเป็นคนชอบใช้ cushion ที่แบบไม่สว่างพอดีเท่าหน้าหรือว่าสว่างกว่าหน้านะ เพราะเวลาระหว่างวันนะกลัวแบบ คือสี cushion อะมันไม่ได้ drop เท่ารองพื้นนะ เออ หนูนาก็เลยชอบแบบให้มันพอดีนิดนึง แล้วก็ cushion หรือรองพื้นที่มันพอดีหรือเข้มกว่านิดนึงอะ <laughs> สำหรับหนูนาหนูนารู้สึกว่ามันปกปิดพวกรอยได้ดีกว่า สมมติถ้าทาทั่วหน้าแล้วเนี่ยมันเข้มไปเห็นไหมถ้ามันเข้มไปเดี๋ยวหนูนาก็จะชอบค่อยมาลงไฮไลท์ช่วงบริเวณตา เพราะฉะนั้นมันก็จะ contour รอบหน้าให้โดยอัตโนมัติอ่ะเดี๋ยวลงทั่วหน้าก่อน อู้ลงทั่วหน้าแล้วนะคะ ถือว่าเป็น cushion ที่เนื้อบางเบาแล้วก็ เรียกว่าปกปิด medium ถึง full ได้เลยนะ คือจริงๆแล้วอะด้วยความที่สีที่นันเลือกมา มันค่อนข้างพอดีหรือเข้มกว่านิดนึงอะมันเลยกลบรอยกระได้ค่อนข้าง โอเคเลยนะคะ ปกติแล้ว cushion เนี่ยจะไม่สามารถกลบรอยกระหนูนาได้นะ ดีดีมากเลยอะถ้านาจะซื้ออีกอันหนึ่งอะกะจะซื้อสว่างกว่าสักสี ivory มันก็จะสว่างแล้วเอามาใช้ด้วยกันได้บริเวณช่วงหน้าแก้ม แต่อันนี้เราก็โอเคแล้ว เดี๋ยวขอลง conceal ใต้ตานิดนึงดีกว่า อ่ะเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะคะ หลังจากที่ทาทั่วหน้าแล้วเนี่ย ปิดไฟเปิดไฟเดินไปนู่นไปนี่สรุปแล้วอะสีผิวหนูนากับเบอร์นี้นะคะ Petal เนี่ยเข้มไปนิดนึงนะ แต่สำหรับหนูนาหนูนาก็โอเค เพราะว่าเดี๋ยวจะมาไฮไลท์ช่วงบริเวณนี้ แล้วเดี๋ยวทุกคนจะดูว่าไม่ได้รู้สึกเข้มขนาดนั้นนะ แต่ตอนนี้ดูเข้มใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ conceal ใต้ตานิดนึง อันนี้หนูนาตั้งใจซื้อเบอร์ 01 สว่างเลย เพื่อที่จะเอามาลงช่วงตรงนี้นะคะ หน้าแก้ม คือตอนแรกนะไม่มั่นใจว่าหนูนาจะใช้สีอะไรเวลากลาสอะแล้วหนูนาก็เลยซื้อเป็นซองแบบนี้มาก่อนสำหรับลงช่วงนี้นะ แล้วก็ซื้อ conceal ที่แบบเบอร์เข้มมานิดนึง เอาไว้ลงรอยปกปิด แต่ anyway ลากาสนี่เดี๋ยวเอาไว้มารีวิว ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ เบอร์ 01 นะคะ เอามาลง บริเวณช่วงใต้ตา แต่อาจจะ work กับการลงใต้ตาก็ได้นะ เอามาลงเป็นปกปิดสิวอะไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่นะคะ ขอลงนิดนึงแล้วกัน เพราะว่า overall หน้ามันมืดไปนิดนึงใช่ไหม ถ้าเกิดสมมติเราลงสว่างขึ้นมาช่วงบริเวณกลางๆหน้า มันก็จะทำให้รองพื้นที่ดูเข้มอ่ะ มันก็ไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะ จริงๆ ถ้าเกิดรีวิวพวก cushion รองพื้นใดๆนะ หนูนาจะไม่ค่อยเอาคอนซีลเลอร์มาลงหน้าเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ขอนิดนึงเนาะ สีมันเข้มกว่าหน้านะคะ โดยรวม การลงครั้งแรก first impression หนูนาก็คือชอบเลยเนื้อของ SKINTIFIC เนื้อเบาแต่ปกปิด เนื้อสีมัน pigment เดี๋ยวจะซื้อสีที่สว่างกว่า เบอร์ที่นาซื้อมาอันนี้ เฉดหนึ่ง เพราะมันมีทั้งหมด 7 เฉดใช่ป่ะนาซื้อเฉดที่3อ่ะ โอ้แสดงว่าเขาค่อนไปทางเข้มนะเนี่ย เพราะว่าผิวนะไม่ได้ขาวมากแล้วอะหนูนาใช้เบอร์3มันยังเข้มกว่าหนูนาเลยอะเนี่ยเห็นไหม พอเรา ลงหน้าแก้มให้สว่างขึ้นกว่าผิวมันก็ไม่ได้ดูแบบ เข้มมากละโอเค เดี๋ยวหนูนาขอไปแต่งหน้าจุดอื่นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ และนี่ก็คือ finish look นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันระหว่างวันนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ คนคะ ตอนนี้เป็นเวลา3โมงแล้วนะคะ รองพื้นอยู่บนหน้าอย่างดียังดีอยู่ แบบแทบจะไม่ค่อยมันเลยนะคะ ติดดีมากทุกอย่างดูดีเวอร์ นี่กำลังจะมาตัดผมนะ ตัดผมเสร็จน่าจะประมาณชั่วโมงนึง เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบนะคะ ตอนที่เราแต่งหน้าตอนนั้นประมาณเที่ยงนะ เนี่ยผ่านมา3ชั่วโมงแล้ว ทุกอย่างดีแบบงง ทุกคนตัดผมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4โมงพอดี ผ่านไปอีก1ชั่วโมงนะ หน้าก็มันเพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้ว ในช่วงบริเวณทีโซนหน้าแก้มตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่า ก็ยังเป็นที่น่าพอใจอยู่ดีนะคะ เพราะว่ารองพื้นก็คือแน่นแนบไปกับหน้าเลย แล้วก็ค่อนข้างปกปิดได้ดีนะ อย่านับตรงนี้นะ ตรงนี้จำได้ไหมมันเป็นพวกคอนซีลเลอร์ของ La Glace นะคะ ที่หนูนาใส่เติมมาเนาะ แต่ Skintific ใดๆก็คืออยู่ดี stay in place แบบดีมากนะคะ พอใจ ทุกคนก่อนที่จะเข้าบ้านน่ะเรามาแวะคาเฟ่นะคะ แล้วก็ฉันไม่ได้เอาหมวกปีกกว้างมา เพราะว่าทำพิโคใช่ไหม ก็แดดแรงมากก็เลยต้องเอาผ้าคลุมให้นมมาปิดหน้าปิดตา ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ หนูนาแต่งหน้าตั้งแต่ตอนเที่ยง ก็เรียกว่าประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ ก็ยังไม่ครบ 12 ชั่วโมงซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าการที่จะอยู่บนรองพื้นประมาณ 12 ชั่วโมงเนี่ยมันก็นานมากพอสมควรนะ นี่เป็นสภาพหน้าที่แบบบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นการลองคุชชั่น หรือว่ารองพื้นที่รู้สึกประทับใจที่สุดเท่าที่เคยลองมานะคะ โอเคนะไม่อยากไปเทียบกับประสิทธิภาพของรองพื้นนะ เพราะว่ารองพื้นมันก็มีความเกาะผิวมากกว่า มีความแน่นในส่วนของ texture ของเขามากกว่า เพราะฉะนั้นพอมันอยู่บนผิวอะมันก็จะคงทนมากกว่า แต่เราพูดของในมุมของคุชชั่นนะคะ ที่เราเคยลองมา แม้กระทั่ง FIIT ที่นาชอบมากที่สุด แม้กระทั่ง Lancôme ที่หนูนาชอบลองมาอะก็สู้ตัวนี้ไม่ได้แล้วอะตอนนี้คือเป็น the winner มาก เพราะว่าสังเกตดูดี อันนี้นาบอกเลยตั้งแต่เที่ยงวันนะคะ จนถึงตอนเนี้ยจะ 9 ชั่วโมงเนี่ยนาไม่ได้ซับหน้าเลยสักนิดนึง แต่อาจจะมีช่วงจมูกตรงนี้ที่หลุดหน่อยนะคะ เพราะว่าหนูนาทานข้าวแล้วก็น้ำมูกไหลเช็ดน้ำมูกอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยมีมันแค่ตรงบริเวณจมูก ตรงหน้าแก้มนิดหน่อยนิดหน่อยเลยนะ ตรงคางไม่เยอะ ตรงนี้ก็ไม่เยอะ หนูนารู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่ถูกใจประทับใจมากๆ เดี๋ยวนาจะให้ดูหน้าใกล้ๆนะคะ มันไม่ออกมาเป็นชั้นๆด้วยมันแค่หน้ามันเองอะเดี๋ยวนาจะซับหน้าให้ดูเนาะ คือแน่นอนแหละซับหน้าแล้วมันก็หนึ่งแผ่นนะ
ในที่สุดแล้วหน้ามันมันก็ต้องมันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอยู่ที่ว่าซับแล้วอ่ะมันจะ หน้าเราจะแบบยังอยู่ในสภาพไหนดีกว่า รองพื้นจะหลุดมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย โหเครื่องสำอางแบบอยู่แทบจะแบบ แป้งเปิ้งแทบจะอยู่หมดเลยอะ นาตีว่านาซับ2แผ่นแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันก็แทบไม่เหลือน้ำมันบนหน้าแล้วอะรู้สึกโอเคมากๆ
มาดูหน้าใกล้ๆก่อนแทบไม่ลื่นตัวเลยนะ กลับกลายเป็นว่าจำได้ไหมช่วงหน้าแก้มตรงเนี้ยที่หนูนาใช้ลากลาสนะคะ มีหลุดนิดหน่อยตรงเนี้ยมีหลุดนิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ก็คือมาสคาร่าตกลงมา ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับประสิทธิภาพของตัว SKINTIFIC ที่นาลงเป็น cushion นะโอ้ตรงนี้ไม่หลุดเลย ตรงนี้ก็ไม่หลุดเลย ไม่หลุดเลย ไม่หลุดเลยโหยอดเยี่ยมมาก ขอให้เป็นแบบ the winner ของ cushion ตอนนี้ที่นาลองแล้วกันนะ anyway มันอาจจะแบบผิวหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนอะหน้าหนูนาเนี่ยค่อนข้างมันนะคะ แล้วก็มันมากบริเวณ T-zone เนอะนาก็เน้นย้ำให้ทุกคนทราบกันแทบจะทุกคลิปอยู่แล้วว่านาเป็นมนุษย์ผู้หญิงหน้ามันนะ แล้วถ้าเกิดใครที่ผิวมันเหมือนหนูนานะ ใช้ตัวนี้น่าจะชอบเพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างแนบเนื้อปกปิดได้ดีจริง ๆ เนื้อเบาตามที่เขาเคลมจริง ๆ ไม่ได้รู้สึกหนาหนักอะไรเลยนะคะ แนะนำว่าถ้าเกิดลงตัวนี้อ่ะให้เซตแป้งโดยใช้เป็นพวกแป้งฝุ่น หรือว่าแป้งฝุ่นอัดแข็ง หรือแป้งฝุ่นผงอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าการใช้รองพื้นที่เป็นรองพื้นอัดแข็งเนาะก็จะได้ finish ที่โอเคกว่า โอเค วันนี้ก็happy มากแล้วขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งสั่นเตือนด้วยนะคะ ถ้าหนูนามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ